สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวอ่างทองนะคะ กับดิฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์อาจารย์ปุ้มจาก AngthongNews นะคะ ท่านผู้ชมคะ ในส่วนที่เราได้คุยกันนะคะ ว่าวันนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วงของการเปิดเมืองค่ะ เปิดแหล่งท่องเที่ยวทุกจังหวัดนั้นก็จะมีกิจกรรมในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้คนไปเที่ยวในจังหวัดแต่ละจังหวัด แต่ยังคงอยู่ในมาตรการป้องกันโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะ จังหวัดอ่างทองของเราก็เช่นกันค่ะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าจะเป็นออนไซต์หรือจะเป็นเรื่องของกิจกรรมในพื้นที่นั้นเริ่มมีแล้ว เจ็ด อำเภอในจังหวัดอ่างทองนั้นมีเรื่องดีๆ และมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ซึ่ง สถานที่แห่งหนึ่งที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องของสำคัญในวันนี้คือเรื่องของศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยวและสิ่งน่ารู้ นั่นคือพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทอง และในวันนี้ค่ะ บุคคลที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะคะ ต้อนรับและสวัสดีค่ะ คุณยุพาพรสมรูปผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ปุ้ม และท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ
ค่ะ ทราบว่าวันนี้ค่ะ เราจะคุยกันเรื่องของพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองอยู่ที่ไหนคะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง AngthongNews ก่อนนะคะ ที่ได้เปิดประเด็นเรื่องราวการท่องเที่ยวของ อ่า จังหวัดอ่างทอง อันนี้ก็มากล่าวถึงพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองนะคะ เราตั้งอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ติดกับลานพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้า เอ่อ ซึ่งณภายในพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองเนี่ย เราได้รวบรวมประวัติศาสตร์ของจังหวัดอ่างทอง และเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในจังหวัดอ่างทองค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นไปตามคำขวัญของจังหวัดอ่างทอง คือพระสมเด็จเกศชัยโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีรไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจากสาร ถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอนค่ะอาจารย์ปุ้ม
อืมค่ะ เจ็ด อำเภอก็มีคำขวัญนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เราจะพาท่านผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศเลยนะคะ เป็นการออกอากาศ เอ่อ บัน เอ่อ ออกอากาศสด สิ่งที่สำคัญคือคนในจังหวัดอ่างทองเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้รู้ว่าทั้งจังหวัดมีอะไร แต่ก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นั้นต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการค่ะ ทราบว่าท่านเพิ่งย้ายมาได้อ่างทองไม่นานนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพิ่งมาได้ปีกว่าๆเนี่ยค่ะท่าน
ลง <laughs> มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาประมาณเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม ค่ะ
อืมคำว่าศาสนาศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมที่ดูแลอยู่เนี่ยเอ่อหมายความเป็นดูเป็นภาพรวมของของจังหวัดเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็คือเราดูภาพรวมของจังหวัดก็เป็นงานด้านการศึกษา งานศาสนา งานประเพณี ศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็งานด้านการกีฬาค่ะ
อืม
ก็จะเป็นการกิจกรรมส่งเสริมเด็กและเยาวชนในจังหวัดเราค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราถามกลับมาตรงพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองค่ะอยากให้ท่านเล่ารายละเอียดภายในให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ในภายในพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองนะคะ ซึ่งได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าเป็นที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของเมืองอ่างทองอะค่ะ โดยภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราได้จัดแสดงเป็นห้องๆเป็นเก้าห้องค่ะ ซึ่งห้องแรกเนี่ยก็คือชื่อห้องตำนานเมืองอ่างทอง ห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่จัดแสดงถึงเรื่องราวความเป็นมาต่างๆของจังหวัดอ่างทอง เป็นห้องที่เราฉายภาพสื่อผ่านระบบมัลติมีเดีย จะกล่าวถึงลักษณะเมืองอ่างทองว่ามีลักษณะอย่างไร ทำไมถึงเรียกว่าอ่างทอง สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศ และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดนะคะอาจารย์
อืมเป็นภาพรวมเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นภาพรวม เบื้องต้นเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นก่อน อ่ะ ยังไม่รู้ว่าอ่างทองเนี่ยมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างไปบ้าง เราก็มาดูตรงจุดนี้ก่อน
อืม
ก็จะเห็นสถานที่สำคัญสำคัญก่อนนะคะ แล้วจากนี้คือห้องแรก ส่วนห้องที่สอง ชื่อห้องเรืองรองยุคสมัย ก็ห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่บอกราบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองอ่างทองว่ามีความรุ่งเรืองมาแต่ละยุคแต่ละสมัย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีความเป็นมายังไงอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ ต่อไปนะคะ ห้อง ห้องที่สาม ห้องที่สามเป็นห้องพระบารมีปกเกล้าชาวไทย เป็นห้องที่จัดแสดงถึงพระบารมีและพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ที่ได้เคยเสด็จมาในพื้นที่จังหวัดอ่างทองของเราว่ามีสถานที่ไหนบ้างมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญตรงไหนอะไรยังไงตรงเนี้ยก็จะเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพระมหากษัตริย์ของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
อืม
ว่าได้สร้างคุณูปการอะไรให้กับจังหวัดอ่างทอง มีโครงการพระราชดำริอะไรที่ลงมาเพื่อพัฒนาให้ดูแลประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองค่ะ
ค่ะ
ส่วนห้องที่สี่ ห้องที่สี่ ห้องเกิดไกลคุณค่าคน ห้องนี้จะเป็นห้องที่จัดแสดงถึงบุคคลสำคัญของชาวจังหวัดอ่างทองที่ได้ทำคุณงามความดี สร้างชื่อเสียงในด้านต่างๆ และบุคคลที่มีคุณูปการต่อชาวจังหวัดอ่างทองค่ะ ก็จะรวบรวมผลงานเกียรติประวัติเชิดชูเกียรติท่านนะคะ
อืม
ห้องที่ห้าก็จะเป็นห้องวีรชนไทยใจกล้า ห้องนี้จะเป็นห้องที่ เข้าไปชมเป็นภาพยนตร์มัลติมีเดีย จัดแสดงถึงเกียรติประวัติของวีรชนชาวไทย วีรชนที่ สร้างคุณงามความดีเสียสละชีวิตเพื่อความถูกต้องปกปักรักษาผืนแผ่นดินชัยไทย เช่นเป็น ประวัติศาสตร์ของนายดอกและนายทองแก้วค่ะ
อืม
ห้องที่หกเป็นห้องภูมิปัญญาผลิตผล ห้องนี้จะจัดแสดงถึงวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นในสมัยก่อน ในเรื่องของอุปกรณ์การทำการเกษตร หรือภูมิปัญญาการจับปลา ชีวิตวิถีชีวิตของคนในจังหวัดอ่างทองค่ะ
อืม
ห้องที่เจ็ดเป็นคุณค่าเมืองเรืองสกล เป็นห้องที่จัดแสดงเชิดชูเกียรติถึงเรื่องราวในอดีตของบุคคลสำคัญในจังหวัดอ่างทองเรื่อง รวมถึงสถานที่สำคัญสำคัญอันทรงคุณค่านะคะ
อืม
ห้องที่แปด เปี่ยมกมลรักอ่างทอง เป็นห้องที่แสดงภาพจิตรกรรมฝาผนังในอดีตของวัดต่างๆ ซึ่งภาพจิตรกรรมฝาผนังบางวัดเนี่ยค่ะ จะสะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในในยุคเก่ายุคสมัยอยุธยา สมัยสุโขทัยก็มีค่ะ ห้องที่เก้า แผ่นดินทองเอกลักษณ์ไทย ห้องนี้จะแสดงถึงวิถีชีวิตของคนพื้นเพจังหวัดอ่างทอง เป็นการทำมาหากินชีวิตความเป็นอยู่อยู่กันอย่างไรนะคะ มี สินค้าโอท็อปจำหน่าย มีสินค้าพื้นเมืองของของอ่างทองเราอะค่ะ จัดแสดงโชว์ให้ดูค่ะ
อืมค่ะ
ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเก้าห้องคร่าวๆ
ส
แต่ ยังไงก็ ลองลองให้อยากให้มาชมมาดูอะค่ะ
ค่ะ ก็เท่าที่ฟังนะคะท่านผู้ชม ทั้งเก้าห้องที่จัดแสดงนั้นเป็นภาพรวมของจังหวัดอ่างทองในเขตเจ็ดอำเภอทั้งหมดนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะว่าเป็นอะไรบ้างสอดคล้องกับทางสโลแกนหรือคำขวัญของจังหวัดที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวไปนะคะที่ฉันจะทวนคำขวัญเนี่ยนะคะพระสมเด็จเกศชัยโยหลวงพ่อโตองค์ใหญ่วีรไทยใจกล้าตุ๊กตาชาววังโด่งดังจักสานถิ่นฐานทำกลองเมืองสองพระนอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือแหล่งท่องเที่ยวและก็สถานที่สำคัญแบบไฮไลท์ที่จะเกิดเอ่อที่เกิดขึ้นในจังหวัดอ่างทอง ต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการอีกครั้งนะคะว่าสถานที่แห่งนี้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดวันไหนและปิดวันไหนและให้บริการอย่างไรบ้างคะ
เออในพระพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองเนี่ยเราจะเปิดให้บริการเข้าชมในวันและเวลาราชการนะคะ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์และ ก็เวลาก็ แปดโมงครึ่งถึง สิบหกสามสิบ นะคะ ในช่วงวันและเวลาราชการ
อืม
อ่า ใน ในการเข้าเยี่ยมชมนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ สามารถเข้าชมฟรีได้เลย อ่า ถ้ามาพ่อแม่ลูกหรือมาบุคคลเดี๋ยวก็สามารถเข้าไปชมได้เลย ก็เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการอยู่ที่นั่นให้คำแนะนำท่าน อ่า สามารถดูแลท่านได้ตรงนั้นให้คำแนะนำในการ อ่า แต่ละห้องแต่ละห้องอะค่ะ ว่ายังไงแล้วก็ชมวิดีทัศน์ชมมัลติมีเดีย ส่วนในช่วงเนี้ยสถานการณ์ อ่า การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ถ้าหากจะมีการเข้ามาเยี่ยมชมเป็นหมู่คณะเนี่ย อ่า เราก็จะจำกัด จำกัด อ่า จำนวนคนเข้าชมตามมาตรการ อ่า ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคก็คือให้ครั้งละไม่เกิน ห้าสิบ คน ถ้ามาเป็นหมู่คณะไม่เกิน
อืม
ห้าสิบ คน โดยหากสนใจจะเข้าเยี่ยมชมจะอะไรก็สามารถติดต่อได้ที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองได้เลยค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะท่าน
ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สี่ นี่หนึ่งช่องทางนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งท่านไม่สะดวกจะมาติดต่อหรือจะโทรจะอะไร ท่านสามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์อบจ.ได้เลยค่ะ
อืม
เว็บไซต์อบจ. เอ เอ็น จี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช เข้าไปที่เมนูจองเข้าชมพิพิธภัณฑ์เมืองอ่างทอง แล้วเราจะมีแบบฟอร์มไว้หน้าเพจให้เลยค่ะ ท่านสามารถกรอกชื่อที่อยู่หรือวันเวลาอะไรยังไงที่ท่านต้องการจะเข้าชม ท่านสามารถจองได้ผ่าน Facebook ก็ได้ค่ะ
อืม
ผ่านเว็บไซต์ก็ได้ แล้วอีกช่องทางหนึ่งเรามี
ค่ะ
Facebook ค่ะ Facebook ของพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองเลยตรงเนี้ยท่านสามารถเข้าไป
ค่ะ
search เข้าไปใน Facebook เลยพิมพ์พิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทอง แล้วสามารถ inbox เข้าไปได้
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เป็นภาษาไทยค่ะ
อ๋อค่ะ
ภาษาไทย
อืม
ใช่ พิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถ inbox ผ่านหน้าเพจ Facebook เราได้เลยว่า อ่า ท่านเป็นใครชื่ออะไร อ่า เราต้องการเข้าชมพิพิธภัณฑ์อะไรยังไงบอกรายละเอียดเรามาได้เลย inbox เราอำนวยความสะดวกท่านทุกวิถีทางค่ะ ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันสถานการณ์โควิดเราก็เปิดช่องทางการจองผ่านทั้งสามช่องทางค่ะ หรือจะมีหนังสือมา
ค่ะ
มาส่งเป็นตามระบบราชการก็ยินดีค่ะ ก็ระบุมาแจ้งได้ค่ะ
ต้อง ต้องเรียนถามนะคะว่า วันนี้ค่ะในส่วนของ เอ่อ การดูแลพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นอกจากมี มีกิจกรรมที่จะเข้าไปดูแล้ว มีมัคคุเทศก์นำพาไปด้วยไหมคะ มีคนบรรยายเสร็จเลยใช่ไหมคะ?
มีค่ะ มีมีทีมงานบรรยายเสร็จเรียบร้อยค่ะ
อืม
มีน้องที่อยู่ตรงนั้น มีเจ้าหน้าที่เราจัดเจ้าหน้าที่ไว้ไว้บริการอยู่ตรงนั้นประจำอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เลยค่ะ
อ๋อ
จะมีเจ้าหน้าที่บริการอยู่ตรงพิพิธภัณฑ์สามารถพาท่านนำเข้าชมบรรยายได้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะดิฉันทวนนะคะว่าช่องทางที่จะเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองนะคะ มีตั้งแต่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สี่ หรือจะเป็น Facebook นะคะ พิมพ์ภาษาไทยพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทอง แล้วก็จะมีสามารถ inbox เข้าไปแจ้งความประสงค์ได้ หรือจะไปที่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง เอ ที จี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเข้าไปเมนูเลยเลยนะคะ ซึ่งถือว่าสะดวกมาก ต้องอยากให้ท่านผู้อำนวยการนั้นได้พูดถึง เอ่อ ในภาพรวมของสาระที่จะได้รับจากการที่เข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองอีกสักนิดค่ะ
ค่ะ ก็ในพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นอะไรที่เป็นเรื่องแหล่งที่รวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมา ซึ่งมันสามารถที่จะทำให้ประชาเด็กและเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยค่ะ สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ของจังหวัดเราเองหรือว่า อ่าเด็กๆที่อยู่รอบรอบนอกอะค่ะ ถ้าถ้าอยากจะรู้ว่าจังหวัดอ่างทองมีอะไรบ้าง อ่าเราอาจจะไปตรงนี้ก่อนเป็นจุดแรก เพื่อที่จะไปดูว่าเออแต่ละอำเภอเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนมีอะไรตรงไหนมีแลนด์มาร์คตรงไหนที่น่าไปบ้างน่าไปเช็คอินน่าไปถ่ายรูปวัดตรงไหนสวยๆเราสามารถเข้าไปตรงนี้ก่อนได้ เพราะว่าจะเป็นแหล่งรวมรวมสถานที่ท่องเที่ยวบุคคลสำคัญประวัติศาสตร์เมือง เป็นเหมือนเข็มทิศเข็มทิศในการเดินทางให้เราได้ค่ะ สามารถไปตรงนี้เป็นจุดแรกได้เลยค่ะ
อืม
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ก็ย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะว่าสถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองดังที่ท่านผู้อำนวยการยุพาพรพูดนั้นอยู่ด้านหน้าศาลากลางในสนามอเนกประสงค์ซึ่งติดอยู่กับลานอเนกประสงค์ของลานพระบรมรูปสองห้านะคะรอรัชกาลที่ห้าแล้วก็จะเห็นทรงโดมซึ่งชัดเจนมากสีทองสวยงามค่ะ เก้าห้องที่มีอยู่ดิฉันขอทวนนะคะห้องที่หนึ่งคือตำนานเมืองอ่างทองห้องที่สองเรืองรองยุคสมัยห้องที่สามพระบารมีปกเกล้าชาวไทยห้องที่สี่เกียรติเกิกไกรคุณค่าคนห้องที่ห้าวีรชนไทยใจกล้าห้องที่หกภูมิปัญญาผลิตผลนะคะห้องที่เจ็ดคุณค่าเมืองเรืองสกลห้องที่แปดเปี่ยมกมลรักอ่างทองและห้องที่เก้าเป็นห้องสุดท้ายคือแผ่นดินทองเอกลักษณ์ไทยและยังเป็นห้องที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของจังหวัดอ่างทองทั้งเจ็ดอำเภอด้วย ขอให้ท่านผู้อำนวยการเชิญชวนอีกสักครั้งค่ะ เพราะวันนี้เป็นช่วงเปิดเอ่อเมืองแล้วนะคะ กติกาในการเที่ยวนั้นจะต้องใส่แมสยังไงต้องมีเจลล้างมือหรือว่ามีในเรื่องของการป้องกันมาตรการอย่างไรที่ให้เกิดความปลอดภัยด้วยคะ
ค่ะ ก็ ทางพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองเราได้มีจัด บริการมาตรการตรงนี้อยู่แล้ว เรามีจุดคัดกรอง โดยเจ้าหน้าที่เราจะตั้งจุดคัดกรองอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วค่ะ แต่ขอความกรุณาท่านผู้ที่จะเข้าเยี่ยมชมก็สวมหน้ากากอนามัยทุกท่านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ แต่ตรงการคัดกรองจะมีเจลล้างมือ มีจุดคัดกรอง มีการตรวจวัดอุณหภูมิ การลงชื่อเข้าใช้ เรา เราจะมีปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัดตามมาตรการของ อ่า ประกาศของจังหวัดค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านยุพาพันธ์ยุพาพรนะคะ ซึ่งถือว่าในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวนั้นพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองนั้นก็เป็นจุดแรก แต่จริงๆในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนั้นยังมีแหล่งเรียนรู้ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายเรื่องนะคะ ซึ่งก็คงจะมีโอกาสได้นำเรียนนำออกอากาศต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ปุ้มค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ เราก็จะมาคุยกันนะคะว่าในส่วนของตรงที่จังหวัดอ่างทองนั้น จุดแรกนะคะที่วันนี้ทางรายการจับประเด็นข่าวนั้นก็เป็นเรื่องที่จะบอกว่าก่อนที่จะเข้าเมืองอ่างทองหรือจะได้เรียนรู้แต่ละอำเภอนั้น เราควรจะไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อน ท่านใช้เวลาเดินทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ดิฉันได้มีโอกาสได้ได้ดูนะคะ ก็คงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแบบดูผ่านๆนะคะ แต่ถ้าต้องการเจาะลึกนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้ว่าก่อนที่เราจะลงพื้นที่จริงนั้นไปที่ไหนบ้าง ในช่วงหน้านะคะ เป็นช่วงใหม่ที่เราเปิดขึ้นมากับรายการจับประเด็นข่าวอ่างทองนะคะ จะเป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลสดเลยนะคะ กับตัวแทนสื่อมวลชนในจังหวัดอ่างทอง เพื่อให้เขาได้มีโอกาสได้รายงานสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน่ารู้หรือเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่เราเน้นในเรื่องของสร้างสรรค์และภาพบวกนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรตินะคะ เราโทรศัพท์คุยกันนะคะ กับท่านสาธร โคชวงศ์นะคะ ซึ่งเป็นท่านบก.เอกราชนิว กับอีกท่านนะคะ ท่านธนัทวีระเวชสกุลนะคะ เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว แต่เป็นโครงการที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือโครงการโรงเรียนสอนภาษาที่ไผ่ดำพัฒนา เดี๋ยวช่วงหน้าเราพบกันค่ะ